Let's synchronize.
เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะคุณกำลังรับชมรายการวิเตอร์ TGS นะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กับ Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน 0.16.2 นะครับผมนะก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะพาไปเซิร์ฟ Bedwars ของคนไทยนะครับผมนะก็เป็นเซิร์ฟที่น่าทุกคนน่าจะรู้จักนะครับผมก็จะเป็นเซิร์ฟที่มีชื่อว่า Apple Craft นะครับผมนะก็เขาได้ทำการอัปเดตระบบเซิร์ฟเวอร์ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวเราจะไปสอนวิธีการสมัครด้วยนะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะฮะก็ขอสัก 70 ไลค์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมโอเคนะฮะก็นะครับผมก็เซิร์ฟเวอร์รองรับ 0.16.0 ถึง 0.16.2 เลยนะครับผมนะ 1.0 ไม่สามารถเข้าได้นะครับโอเคนะฮะมาที่ server address เลยนะฮะก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มี IP นะครับ APPLECRAFCRAFT นะครับผม applecraft.cf นะครับประมาณนี้เลยนะครับ IP โอเคพอร์ตไม่ต้องเปลี่ยนนะจ๊ะแล้วก็ server name ก็อะไรก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวจะเขียนว่า Apple Apple อย่างเดียวก็ได้นะครับผมโอเคกด play ไปเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกันเลยนะฮะก็รอเข้าเซิร์ฟเวอร์สักครู่หนึ่งนะฮะนี่ครับพอเข้ามานะครับผมก็รอโหลด spawn สักครู่หนึ่งนะครับผมนี่ครับมันก็จะให้สมัครนะผมถ้าเกิดเราไม่สมัครก็ไม่สามารถเอามันก็เดินได้นะผมนะโอเคเดี๋ยวเราลองกด play ซิว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับผมนะก็นี่ครับกดไปเล่นก็นี่ครับให้มาที่ villager ที่มีคำว่า play นะฮะนี่ครับแล้วกดไปนะฮะนี่ฮะถ้ามันจะขึ้น please login นะครับผมมันก็แปลว่าแบบได้โปรด login นะฮะก็ให้เราสมัครนะผม reg reg แบบนี้นะครับผมนะแล้วก็เว้นวรรคเลยนะผมแล้วก็ใส่รหัสที่เราต้องการสมัครเลยนะผมนะเดี๋ยวเราจะเอาเป็นรหัสนี้ก็แล้วกันนะฮะชึบนะก็สมัครเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะขึ้นตัวหนังสือสีเขียวนะครับผมนะก็เรากดเราก็สามารถกดได้นะผมนะด้วยครับแล้วมันจะมี3เตียงให้เพิ่มขึ้นมานะครับแบบเลือกล็อบบี้อะไรประมาณนี้ละมั้งน่าจะใช่นะผมนะมี3เตียงนะผมก็สามารถไปได้3ล็อบบี้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็diamond pickaxe มันได้สำหรับ VP เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคนะฮะก็เราต้องการเลือกห้องเล่นก็ได้นะผมนะมี3เตียงให้เลือกนะครับผมเดี๋ยวเราเลือกเตียงกะเตียงแรกนะผมแล้วก็รอมาโหลด spawn สักครู่หนึ่งนะผมหรือโหลดล็อบบี้นะฮะก็ทำไมตอนนี้มันไม่โหลดล่ะโอเคเดี๋ยวเราขอตั้งค่าใหม่ก่อนนะผมเดี๋ยวเปิดให้มันโหลด map หน่อยนะฮะ อ๋อ มันไม่โหลดเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองออกแล้วเข้าใหม่กันนะครับผม โอเคนะฮะ ก็นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าใหม่นะครับผม Apple โอเค รอเข้าเซิร์ฟเวอร์สักครู่หนึ่งนะฮะ เข้าครั้งต่อไปก็แบบมันจะล็อกอิน IP ให้เลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราไป ล็อบบี้อื่นดีกว่านะผมนะ ล็อบบี้แรกมันไม่ดีนะผม ไปล็อบบี้2ก็ได้นะฮะ ล็อบบี้2มันโหลดนะผม โอเคนะฮะ ก็ไม่แนะนำให้ไปล็อบบี้1นะครับผม ก็นี่ครับ จะมีให้เล่นประมาณ 4 ห้องอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็สามารถไปเล่นได้นะผมนะ นี่อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็สามารถกดไปได้นะผม โอเคนะฮะ นี่เดี๋ยวเราลองกดไปนะผม ก็จะมาโผล่ที่นี่นะครับผมนะ ก็สามารถเลือกสีอะไรประมาณนี้ได้นะครับผมนะ ก็รู้สึก map ไม่รู้เขาจะเพิ่ม map ใหม่มาหรือยังนะผม ตอนนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมนะ แล้วก็ เนี่ยครับ ข้างล่างนะผมมันจะเขียนว่า 13 player นะครับผม ก็คือต้องการ 13 player นะครับผม ถึงจะสามารถเล่น Bedwars อะไรประมาณนี้ได้นะครับผมนะ ก็ใครดู IP ไม่ชัดนะครับผม เดี๋ยวจะทิ้งไว้ทาง description เลยนะครับผม หรือใต้คำอธิบายนะครับผมนะ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะ ก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Bedwars ของไทยด้วยนะครับผม โอเค วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ โอเค วันนี้ก็สวัสดีครับ